เมื่อพูดถึงการขึ้นเครื่องบินค่ะ สิ่งแรกที่ทุกคนเห็นบนเครื่องบินคืออะไร มีนาเชื่อว่าหลายคนน่าจะเห็นสิ่งสิ่งหนึ่งเช่นเดียวกัน นั่นก็คือยูนิฟอร์มหรือเครื่องแบบของพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวประวัติของยูนิฟอร์มสายการบิน Cathay Pacific รวมถึงขั้นตอนการรับสมัครพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ที่กว่าจะได้ใส่ยูนิฟอร์มของสายการบิน Cathay Pacific นั้นมีเบื้องหลังเบื้องลึกยังไง กว่าจะได้เห็นรอยยิ้มสวยๆของเหล่าลูกเรือเหล่านี้ค่ะ สาระแอร์ episode นี้ค่ะ เราจะพาทุกคนไปฟังเรื่องราววิวัฒนาการของเครื่องแบบยูนิฟอร์มสายการบิน Cathay Pacific รวมถึงกระบวนการการรับสมัครลูกเรือที่เข้มงวดกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง เครื่องแบบของลูกเรือ Cathay Pacific นั้นค่ะ ไม่ได้เป็นเพียงแค่ชุดแต่งกายในการทำงานเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความเชี่ยวชาญในงานบริการ และความใส่ใจในรายละเอียด รวมถึงเป็นหัวใจหลักในการบริการระดับโลกอีกด้วยต้องย้อนกลับไปเลยนะคะ ที่จะพูดถึงเครื่องแบบยูนิฟอร์มของสายการบิน Cathay เราก็ต้องเริ่มต้นจากช่วงที่เป็นยุคก่อตั้ง นั่นก็คือหลังสงครามโลกครั้งที่2ค่ะ สายการบิน Cathay ได้เปิดบริการขึ้นในช่วงยุคนั้นนะคะ และก็มีบริการเน้นเส้นทางระดับภูมิภาคค่ะ โดยเครื่องแบบลูกเรือในช่วงนั้นค่ะ ก็จะเน้นในเรื่องของความเรียบง่าย ก็จะใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวกับกระโปรงยาว โดยจะเน้นในเรื่องของความสุภาพเรียบร้อย และก็เป็นมิตร เน้นในเรื่องภาพลักษณ์ของความสง่างาม แล้วก็อบอุ่นในแบบที่เข้าถึงได้ ภายหลังค่ะ สายการบินก็เข้าสู่ยุคของเครื่องบินไอพ่นค่ะ ซึ่งช่วงนั้นอุตสาหกรรมการบินก็ถือว่าคึกคักมากๆ แล้วก็เติบโตอย่างรวดเร็วค่ะ เครื่องแบบของลูกเรือก็มีการปรับให้ดูทันสมัยแล้วก็หรูหรามากขึ้น สะท้อนถึงยุคแห่งนวัตกรรม แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของระบบสายการบินระดับสากลค่ะ การออกแบบก็มีความโฉบเฉี่ยว แล้วก็สง่างามและโดดเด่น เน้นในเรื่องของรูปร่าง เช่นการใส่กระโปรงสั้น แล้วก็ทรงเสื้อที่เข้ารูปเพื่อให้ดูทันสมัย ชุดในยุคนี้ค่ะ ก็จะมีโทนสีสดใสมากขึ้น เช่นสีแดง เพื่อสะท้อนถึงการบริการและการพัฒนาแบรนด์ให้เป็นในระดับพรีเมียม โดยชุดเครื่องแบบนี้ค่ะ จะเป็นส่วนหนึ่งในการสื่อสารภาพลักษณ์องค์กร มาจนถึงช่วงทศวรรษในปี 1980 ก็เป็นช่วงก้าวหน้าของเทคโนโลยีอุตสาหกรรมการบินมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้สายการบินช่วงนั้นมีการแข่งขันด้านราคา ด้านการบริการ และเส้นทางอีกด้วย สายการบิน Cathay Pacific ก็มีการปรับตัวที่หลากหลายด้านเช่นเดียวกัน รวมถึงภาพลักษณ์ของสายการบินที่เน้นในเรื่องของการสร้างเอกลักษณ์และภาพจำที่ชัดเจน สายการบินจึงได้ร่วมมือกับดีไซเนอร์ชื่อดัง นั่นก็คือดีไซเนอร์ปีแอร์บาวแมงซึ่งเป็นดีไซเนอร์ระดับโลกจากประเทศฝรั่งเศส เพื่อให้การออกแบบแสดงถึงความหรูหราความเป็นสากล ผสมผสานกับกลิ่นอายความเป็น Asian ที่ละเอียดอ่อน อย่างเช่น ปกคอเสื้อดีไซน์สไตล์จีน และสีของเครื่องแบบเน้นโทนสีแดงเข้มและเขียว ที่สะท้อนถึงพลัง และความมั่งคั่ง เมื่อเข้าสู่ยุค Y2K ก็เป็นยุคที่มีการพัฒนาเข้าสู่ยุคดิจิตอล รวมถึงแฟชั่นในยุคนั้นก็ให้ความสำคัญกับวัสดุที่ใช้อีกด้วย เครื่องแบบของสายการบินในยุคนั้นก็จะปรับปรุงให้ดูทันสมัย และใช้งานสะดวกมากยิ่งขึ้น ผสมผสานกับเทคโนโลยีและความเรียบง่ายเข้าด้วยกัน โดยยังเน้นในเรื่องของความสะดวกสบาย และใช้งานง่ายให้เป็นหลักกับลูกเรือ ชุดในยุคนั้นก็จะออกแบบโดยผ้าที่มีคุณภาพ รองรับความเคลื่อนไหวที่อาจจะต้องรวดเร็ว และง่ายต่อการดูแลรักษา รวมถึงโทนสีเนี่ยก็จะต้องสอดคล้องกับความเป็นแบรนด์ของสายการบิน Cathay Pacific ที่เน้นสีแดง พร้อมกับโลโก้ที่สื่อถึงการเป็นผู้นำของอุตสาหกรรมการบิน และปัจจุบันค่ะ สายการบิน Cathay Pacific ก็ได้เปิดตัวเครื่องแบบใหม่ที่ออกแบบโดยคุณเอ็ดดี้หลิว ดีไซเนอร์ชื่อดังชาวฮ่องกง ซึ่งชุดนี้ค่ะจะเป็นการกลับมาของเอกลักษณ์ดั้งเดิม ที่สะท้อนความทันสมัย และความเป็นเอเชียอย่างเต็มตัวค่ะ โดยใช้สีแดงสดที่สะท้อนถึงพลังและความโชคดีในวัฒนธรรมจีน วัสดุของชุดที่เลือกใช้นั้นค่ะ ก็จะเน้นในเรื่องของน้ำหนักเบา แล้วก็ระบายอากาศได้ดี เพื่อให้เหมาะสมกับทุกสภาวะแวดล้อมที่หลากหลาย เช่น การเดินในพื้นที่แคบ หรือการบริการบนเครื่องบินที่ต้องทำงานเป็นเวลานานค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ สายการบินก็ยังใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อม โดยการนำเอาเครื่องแบบเก่ามาออกแบบใหม่ เป็นผลงานศิลปะที่มีเอกลักษณ์ และก็สร้างความประทับใจในทุกมิติมากขึ้นค่ะ และนอกจากที่เราจะพูดถึงยูนิฟอร์มของสายการบิน Cathay แล้ว สิ่งที่ไม่พูดเลยไม่ได้เนี่ยก็คือในเรื่องของกระบวนการการรับสมัครลูกเรือของสายการบิน Cathay Pacific ที่มีความเข้มข้นและละเอียดมากๆ ปัจจุบันการรับสมัครของสายการบิน Cathay นะคะ มีกระบวนการการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาปรับใช้กับการสัมภาษณ์มากขึ้น เช่นการสัมภาษณ์ออนไลน์ video interview เป็นการประเมินผลผ่านแพลตฟอร์มดิจิตอล เมื่อผ่านขั้นตอนการสัมภาษณ์ออนไลน์ตัวนี้ถึงจะมีโอกาสได้ไปคัดเลือกกับกรรมการตัวจริง อย่างล่าสุดสายการบิน Cathay Pacific ก็ได้มารับลูกเรือคนไทยด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งกระบวนการของเขาก็คือจะเป็นการส่งใบสมัครชุดแรก โดยสมัครผ่านเข้าเว็บไซต์ของสายการบิน Cathay และมีการยื่นเรซูเม่ไปด้วย หลังจากที่เรายื่นเรซูเม่ผ่านทางเว็บไซต์แล้ว สายการบินก็จะคัดเลือกแล้วก็ส่ง invitation ให้กับผู้สมัครที่ผ่านการคัดเลือกในเบื้องต้นก่อนค่ะ ถ้าผ่านการคัดเลือกในเซตนี้คุณก็จะได้ invitation ให้ไปทำในรอบถัดไป นั่นก็คือรอบ video assessment ในรอบนี้ก็จะต้องเป็นการสัมภาษณ์ออนไลน์ โดยที่ผู้สมัครสามารถเข้าไปในเวลาไหนก็ได้ ที่ยังอยู่ในช่วงที่เขากำหนดค่ะ โดยผู้สมัครนะคะจะต้องทำการตอบคำถามสถานการณ์ต่างๆ รวมถึงต้องมีการอ่านประกาศ แล้วก็มีการแปลภาษาอังกฤษเป็นไทยอีกด้วย ถ้าผ่านเข้ารอบก็จะได้ invitation เพื่อให้ไปในวัน assessment day ซึ่งในวัน assessment day ก็จะมีกระบวนการตั้งแต่การทำ group discussion เป็นการทำกิจกรรมกลุ่ม ซึ่งแต่ละกลุ่มก็อาจจะได้คำถามที่แตกต่างกัน ถ้าผ่านเข้ารอบในวันเดียวกันนี้เองก็จะได้เข้ารอบไปยังรอบ Final Interview ซึ่งจะมีโอกาสได้สัมภาษณ์ตัวต่อตัวกับกรรมการของสายการบิน Cathay Pacific เจาะลึกเป็นรายบุคคล ถามคำถามที่จะดูว่าผู้สมัครท่านนี้มีศักยภาพเพียงพอไหม รวมถึงจะมีการตั้งคำถามที่เป็น case scenario ต่างๆ เพื่อดูว่าผู้สมัครมี ในเรื่องของ background ที่ดี และก็สามารถรับมือกับปัญหาเฉพาะหน้าได้จริงหรือเปล่า และสามารถมีการบริการที่เป็นเลิศตามในแบบฉบับของสายการบิน Cathay Pacific ถ้าผ่านเข้ารอบจึงจะมีโอกาสได้ตรวจร่างกาย แล้วก็เซ็นสัญญากับสายการบิน Cathay Pacific ในเวลาต่อไป ซึ่งจากกระบวนการทั้งหมดนี้ค่ะ ก็ทำให้คนไทยหลาย ๆ คนปัจจุบันนี้ก็มีโอกาสได้จอยเป็นส่วนหนึ่งของสายการบินคาเธ่ที่ได้ใส่ยูนิฟอร์มที่สง่างามเหล่านี้ การเปลี่ยนแปลงของเครื่องแบบยูนิฟอร์ม รวมถึงขั้นตอนการรับสมัครที่ทันสมัยมากขึ้นของสายการบินคาเธ่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของสายการบิน การพัฒนาในแต่ละยุคแต่ละสมัย เพื่อที่คงไว้มาตรฐานการบริการระดับโลก พร้อมทั้งแสดงถึงความภูมิใจ และความเป็นผู้นำของสายการบินระดับโลกอย่าง Cathay Pacific อีกด้วยค่ะ จากที่หลาย ๆ คนได้ฟังเรื่องราวเบื้องหลังที่กว่าจะมาเป็นยูนิฟอร์มของสายการบิน Cathay Pacific ในปัจจุบันนะคะ แต่ละชุดทุกคนคงจะเห็นรายละเอียดและ detail ความใส่ใจของสายการบิน จากเรื่องราวที่เราได้คุยกันไปนั้น ทุกคนก็จะได้เห็นกระบวนการการเปลี่ยนแปลงเครื่องแบบยูนิฟอร์ม รวมถึงขั้นตอนการรับสมัครพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน จะเห็นเลยว่าสายการบินมีความมุ่งมั่น และมีการพัฒนาตามยุคตามสมัยตลอดเวลา เพื่อคงไว้มาตรฐานการบริการระดับโลก และเบื้องหลังในการเดินทางทุกเที่ยวบิน คือความมุ่งมั่นที่ไม่มีวันหยุดของสายการบิน Cathay Pacific ที่ตั้งใจจะเป็นสายการบินที่ดีที่สุดให้กับผู้โดยสารทุกคนนั่นเองค่ะ